ประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บภาษีเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากเดิมภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีบำรุงท้องที่ เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือการติดต่อสื่อสารระหว่างประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเกิดความยุ่งยากกับประชาชนที่ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำให้คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 เห็นชอบเรื่องการขับเคลื่อนการให้บริการประชาชนผ่านระบบ Electronic e-Service ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยเห็นชอบตามที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการงานบริการ Agenda จำนวน 12 งานบริการ และกำหนดให้เป็นตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ของส่วนราชการที่ได้รับมอบหมาย โดยมีระบบการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็น1ใน 12 งานบริการ ที่กำหนดให้ส่วนราชการนำไปพัฒนาเป็นระบบให้บริการประชาชนในรูปแบบ e-Service และมอบหมายให้กรมที่ดินเป็นเจ้าภาพหลัก กรมที่ดินพัฒนาและให้บริการแอปพลิเคชัน LandsMap โดยประชาชนสามารถค้นหารูปแปลงที่ดินและรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินได้ทั่วประเทศผ่านโทรศัพท์มือถือหรือระบบอินเทอร์เน็ตจะช่วยให้ประชาชนและภาคธุรกิจใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจในการพิจารณาจะซื้อจะขายที่ดินตรวจสอบพื้นที่ดินเพื่อนำไปประเมินราคาในการกู้เงินกับสถาบันการเงินและใช้ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินของตนเองได้โดยเฉพาะภาคธุรกิจใช้ในการวางแผนเพื่อบริหารจัดการกับที่ดินของตนเองและที่ต้องการจะซื้อจะขายเพื่อขยายธุรกิจในอนาคตได้ปัจจุบันมีจำนวนผู้เข้าใช้งานในระบบมากกว่า 94 ล้านครั้งเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวกรมที่ดินจึงมีแนวคิดในการพัฒนาแอปพลิเคชัน LandsMaps ที่นอกเหนือจากการแสดงรูปแปลงที่ดินและข้อมูลที่ดินแล้วให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบจัดการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง CU TaxGO ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระบบจัดการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อแสดงข้อมูลเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ประชาชนสืบค้นได้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต การลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการบูรณาการการพัฒนาการให้บริการเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตระหว่างกรมที่ดินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตจึงเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพิ่มช่องทางให้ประชาชนรับทราบภาระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของประชาชน และเสริมสร้างความร่วมมือทางวิชาการเทคโนโลยี และสร้างเครือข่ายการทำงาน อันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน